เดี๋ยวนะ
อืม สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนรู้จักไม่ว่าจะเป็นภูทับเบิกหรือว่าพระตำหนักเขาค้อ
ทางเข้าจะมา
ก็ยังมีสถานที่สำคัญอีกนะคะ
อ๋อเขามีรถให้นั่ง
วันนี้นะคะอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพค่ะ เรียบร้อยแล้วเหรอ
ถ้าไม่เข้าก็อะไรครับ
ไปทางไหน
ถ้าไม่เข้าห้องน้ำก็ไปทางนี้เลยค่ะเข้า เขาจะไม่ให้เราเข้า
แต่พี่ไม่เข้าเหรอ เข้าก่อนไหมล่ะ
นี่ห้องน้ำ
แล้วเราไปทางไหนพี่ปู
นี่แหละตามทางเลย
นู่นเข้าไปดูใน
อ่ะ หมวกใส่แว่น
นี่ที่แรกว่าหมวก
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ ก็มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากมายค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปศึกษาค้นคว้าข้อมูล รับรองว่า
โครงการเหรอก็
อ่านแล้วก็คือจะไม่เบื่อเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีความสำคัญทางอารยธรรมของเมืองเพชรบูรณ์ ที่ปรากฏร่องรอยหลักฐานสำคัญนะคะ ถึงการตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยของมนุษย์นะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณมาเลยค่ะ
ก็พี่ก็ว่าพี่จะติดต่อไปที่ว่าเห็นเรียบหายไปไง ได้ไม่เป็นไร สี เทพกับคุณ
สีหมวกนี่เข้ากับสีนี้เลยนะ
สุริยะจักรวาล นี่อันนี้เดินไปนี่ เสร็จแล้ว เมืองใน
เดินไปทางไหนบ้าง
เมืองในเมืองนอก
เมืองไหนบ้าง
อ้าวก็แล้วค่อยเขาพาไปตรงนี้ใช่ไหมตอนแรกก็จุดนี้ก่อนจุดไหนวะ
เราอยู่ไหนตอนนี้เราจุดไหนอะ
เราเหรอเราอยู่จุดนี้ป่ะ
เออแล้วเรา
เราอยู่จุดนี้
เออ
ไม่ใช่ฮะ
ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ยังไม่ถึงเลย
ยัง
ยังไม่ได้ไป อันนี้คือให้เรามาดูข้อมูลก่อนว่าเราจะต้องไปตรงไหนบ้าง
เราอยู่สิบสองอ่ะเลขสิบสอง
สิบสอง ไหน
มีไหมเลขสิบสองนี่ไงเราอยู่นี่เป็นดูใหญ่ๆเลย
โอ้แล้วเราก็ไปตรงนี้ตรงนี้คือสอง
เออ
เอ้าเขาไม่ให้เราไปหนึ่งก่อนเหรอไปสองก่อนเหรอ
โบราณสถานถ้ำเขา
เดี๋ยวก็รู้
มอครับ
อ๋ออันนี้ของเองนี่ไง อุ้ยแต่นี้น่าสวย อันนี้คางนอกเขาคางนอก
เขาขมอ มันน่าจะครึ้มๆกว่านี้สักหน่อยเนาะ นี่มันร้อนไปนิดนึง
อ๋อตอนแรกก็เหมือนจะครึ้ม
ฝนก็ไม่ตามเรามาเด้
ๆใช่
อันนี้คือเขาขุดขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
น่าจะ
ได้
ขึ้นมาเลยบนนี้
อ่ะพี่ปูไป
แสดงว่าฝนตกเมื่อวาน
ฝนตกไหม
ตกก็ลงเม็ดเพราะว่าดิน
โอ้มาอีกหลายคนเลยน่ะ
ด่างๆเนี่ย
อ่ะ
เขามาอีกหลายคนเลย
เราจะนั่งตรงไหนเราอ่ะ
เออเดี๋ยวก็ดีแล้วครับไปพร้อมกัน
นั่งหน้าเลย
หน้าก็ได้
อ่าโอเค
เราต้องนั่งหน้า
ก็ไปไม่ธรรมดา เดี๋ยวจุดแรกเราเราจะไปดูโครงกระโหลก เราดูเมืองโบราณศรีเทพ ถ้าเราดูฝั่งของเมืองนะครับเขาจะมีน้ำนะครับล้อมรอบตัวเมืองไว้ น้ำนะครับเราก็สองพันกว่าไร่เลย
มีรถบริการสำหรับพานักท่องเที่ยวเข้าไปด้านในนะคะ ที่นี่มีเนื้อที่ประมาณ สองพัน กว่าไร่ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในพร้อมกันค่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราผ่านเราผ่านบางสีเทพเขาเรียกบางสีเทพนะครับ แล้วก็ผ่านเขาข้างในไปพี่น้องไปดูโครงกระดูกก่อนแล้วก็เดี๋ยวนั่งรถย้อนมา ไปจอดแล้วก็เราก็เดินไปได้เลยครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาดูทีหลัง
ไปดูโครงกระโหลก
อันนี้เราไปดูโครงกระดูก
ดูข้างในก่อน
โบราณก่อน
ค่อยมาดูข้างนอก
น้องไม่ฟังเลยอ่ะ
บ่อน้ำ
อืม ต้นมะขามมาเนี่ยพี่บัว เออ อืม ใช่ใช่ เขาปลูกต้นอะไรแซมอยู่เนี่ยต้นต้นนี้เห็นเยอะนะต้นอะไรไม่รู้ ไม่รู้ชื่ออะไร เหรอ
รถโครงกระดูกก็จะถึงแล้วครับ นะครับ รถเขาจะจอดตรงนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ลงแล้วก็เดินเข้าไปดูตรงนี้เลย พอเราดูเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาขึ้นรถอีกครั้งนึงไปจอดด้านใน
นี่ก็คือโครงกระดูกแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ของมนุษย์ ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ
อืมมนุษย์คนใช่ไหม
อืม
อันนี้ดั้งเดิมหรือว่าเขา อันนี้
อันนี้ผู้หญิง
หืม
โครงกระดูกผู้หญิง
ไหน ที่เห็นที่เป็นสมบูรณ์อยู่นะ
ใช่เขาไอ้นี่อ่านเมื่อกี้
อ๋อ เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
เขาผู้หญิง แล้วก็มีเครื่องแบบว่า
อ๋อ
บ้านหมดเรื่อง จริงๆแล้วก็ไม่ได้ถามว่าเราอยู่เรียนอยู่มไหน
อ๋อมีอีกสอง
ใครไปใช้อะไรก็ทำอยู่ของเรา ใจด้วย เอาไปใช้ในพบหน้าได้แล้วความเชื่อเขา แล้วแล้วยามแล้วยามคนที่ถามมาเนี่ยอยู่ข้างหน้าพอดีนะ อย่าไปบอกเขาว่าบอดีแดงเดี๋ยวเขาจะไปหายังไง ไอ้เอาเอาตลับหนึ่งเลยเออก็ว่าอย่างนั้นเอา เอาก้านเดียวก็นึกว่าเอาไปแช่ขี้หู เดี๋ยวผมจะจอดให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรับไปก่อนไปปางของน้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งน้องๆเขาตรง ตรงที่พิงชิงช้านะครับ เดี๋ยวเราก็เดินเที่ยวได้เลย เราไม่ยังเรายังไม่พร้อมกลับก็ใช้เวลาได้เลยเดี๋ยวให้เขามารับอีกทีนึง อันนี้ปางสองพี่น้องอันนี้จุดเด่นของเขามีทับหลังพระอินดู อันนั้นเป็นพุทธมีธรรมจักรด้วยนะครับมีลวดลายบ้านโบราณแล้วก็ เราจะดูปางสองพี่น้องดูของข้างในแล้วก็เดี๋ยวผมจะรับกลับก็คือเราเจอกันตรงปางเทพตรงโน้นนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ด้วยล่ะ ไม่เอาฝนมาด้วย ฝนไง ปราสาทที่เราเห็นที่นี่นะคะ ก็จะเป็นการก่อสร้างแบบผสมผสานระหว่างศิลปะทวารวดีและศิลปะขอมค่ะ พี่ภูทำอะไร ตั้งใจมากเลยนะคุณพี่
ผมว่านะคะอืม
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็ไม่ย่อท้อนะคะ พากันเดินค่ะ ชมให้ทั่วๆไปเลยโอ้
เดินไม่ทั่วหรอก
ตอนนี้แดดร้อนมากค่ะ แต่ว่า
อันนี้คือปางสี
พื้นที่กว้างมากเลยนะคะ อันนี้คืออะไรพี่ปุ๊
ฮะปางสีเทพค่ะ
ที่เห็นตรงหน้านะคะคือปางสีเทพนะคะ
ใช่ค่ะ ปางสีเทพค่ะ
ปางสีเทพอันนี้พี่ปุ๊พี่ปุ๊นี่นี่อันนี้คืออะไร
บริเวณกว้างมากนะคะแต่ร้อนมากนะ ฮะ อันนี้เดี๋ยวนะคะขอไปดู
มอง
นิดนึง สักครู่สักครู่
เดี๋ยวนะ ไปดูป้ายก่อนนะคะ
โอ้ยน้ำ
โอ
อุ้ย
้
ก็มีปลาอยู่นะแต่น้ำแห้งมากเลย
อ๋ออันนี้ก็คือสระน้ำโบราณค่ะ
นี่คือสระน้ำเหรอเนี่ย
อุ้ยมีน้ำ มีน้ำ
ปางสีเทพ โอ้ยป้าย
อันนี้ คือปางสีเทพนะคะ แต่ว่าห้ามขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะดูได้แต่ข้างล่าง นี่ไงห้ามขึ้น
ที่ไหน ขาสั้นทำไม
มาที่นี่ก็เจอชิงช้าอีกแล้ว ทำไงได้ล่ะ อดใจไม่ไหวก็ขอเล่นซะหน่อยแล้วกันค่ะ
ลอยเอามอเตอร์ไซค์มารับหนูจริงเหรอ
นี่สระโบราณอยู่นี่
มีสระโบราณเยอะแยะ
ตอนนี้แดดร่มแล้วนะคะ <laughs> พอเราจะกลับก็แดดร่มเลยค่ะ เมื่อกี้แดดอย่างร้อนเลย เอ๊ะรถมารับแล้ว
เอ๊ะลุงมาจากไหนครับเนี่ย โอ้ผมมาจากจังหวัดยโสธรนู่นน่ะ โอ้โหมาจากจังหวัดยโสธรแล้วมาอะไรครับไปมาส่งลูกสาวเขาเพราะเขาเขามากับลูกสาวเขา
อื
เพราะว่าลูกสาวเขาสอบติดพัฒนาชุมชนอยู่วิเชียรเนี่ย
ม อ๋อ
นะครับเขามาส่งลูกสาวเขา
จริงก็ไม่ไกลเนี่ยที่น้องเดินกลับอ่ะ แต่ถ้าเราเดินก็เมื่อยเหมือนกันแล้วเนี่ย
วันนี้นักท่องเที่ยวช่วงบ่ายๆเยอะอยู่
อ๋อค่ะ
ช่วงบ่ายมาบ่ายโมงมา
ค่ะ
บ่ายโมงมาแล้วก็เที่ยงมาถึงบ่ายโมงอะคนเยอะแต่ว่าช่วงหลังๆมาก็คนจะน้อย
อ๋อ